สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-reporters กับวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะรัฐมนตรีในยุคนั้นมีมติเห็นชอบนโยบายฟื้นฟูวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะคะ ล่าสุดสำนักนายกรัฐมนตรีมีประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการฟื้นฟูวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงค่ะ รวมทั้งยังเป็นการเปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของชาวกะเหรี่ยง ว่า ห้า ปีที่ผ่านมามติครม.มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเขามากน้อยแค่ไหน ติดตามภาพและเรื่องราวจากนักข่าวพลเมือง C-reporters ปกากยอจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชุมชนกะเหรี่ยงโปที่บ้านกลางอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางที่โดดเด่นด้านการจัดการป่าและการทำไร่หมุนเวียนคือพื้นที่ที่คณะกรรมการอำนวยการเพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงลงพื้นที่พูดคุยรับฟังความเห็นว่าพวกเขาได้รับการแก้ไขปัญหาต่างๆตามมติคณะรัฐมนตรีที่ประกาศเมื่อ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือไม่ คณะกรรมการชุดนี้ประกอบด้วยผู้แทนหน่วยราชการหลายหน่วยงาน นักวิชาการและองค์กรภาคเอกชน ด้วยหวังว่าการได้ลงพื้นที่จริงจะเกิดความเข้าใจและได้รับความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
พยายามที่จะให้มีพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษของพี่น้องกะเหรี่ยงเพื่อจะได้คุ้มครองวัฒนธรรมเขาแต่ว่า ห้า ปีที่ผ่านมาไม่มีความคืบหน้าก็เลยมารับฟังความเห็นและมาทบทวนว่ามันมีปัญหาอะไรแล้วก็จะ มีหนทางแนวทางแก้ไขยังไงก็มารับฟังความเห็นของชาวบ้าน
คณะกรรมการชุดนี้ยังลงพื้นที่หินลาดในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายหนึ่งในพื้นที่นำร่องเป็นเขตวัฒนธรรมพิเศษสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงและเปิดเวทีให้ตัวแทนกะเหรี่ยง สิบสอง กลุ่มทั่วประเทศร่วมกันเสนอความคิดเห็นที่จะทำให้เกิดมติครม.นี้บรรลุผล
อย่างเรื่องสิทธิที่พูดไปแล้วเนี่ยเรื่องสิทธิการอยู่กับป่าอะไรต่างๆเนี่ย ชาวบ้านหลายๆที่ยังโดนจับ เรื่องการศึกษาเรื่องการศึกษาในส่วนของ อให้ชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วมหรือว่าจัดการเองเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ทำไปแล้วหลายที่เป็นโครงการนำร่องไปหลายๆที่แต่ว่ายังต้องเดินต่อยังต้องทำต่อ
ความคืบหน้าในเรื่องของการฟื้นฟูวิถีชีวิตชีวิตชาวกะเหรี่ยงของคณะกรรมการที่สำนักนายกแต่งตั้งครั้งนี้เนี่ย ก็คือการนำข้อมูลเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งมีท่านรองปลัดเนี่ยเป็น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 ประธาน ซึ่งในนั้นก็จะมีข้อเสนอในแต่ละด้านละด้านว่าจะทำยังไงต่อไป ในด้านของพื้นที่ที่ดินที่อยู่อาศัยวิถีชีวิต แล้วก็ที่ดินทางจิตวิญญาณทั้งหลายเนี่ยก็มีเสนอให้มีการตั้งคณะอนุเพื่อสำรวจข้อมูลเพิ่มเติม จาก ข้อมูลที่ได้จากการวิจัย เมื่อได้ข้อมูลที่เป็นจริงในพื้นที่ขึ้นมาแล้วก็จะหาทางออกได้ รวมทั้งด้านการศึกษาด้านวัฒนธรรมด้วย แต่วันนี้ มีโอกาสดีโชคดีที่ว่า ทางราชการเข้าใจมากขึ้น เข้าใจวิถีชีวิตจริงๆ ตอนนี้คือต้องการเอาความจริงมาวาง เขาว่าไม่ความจริงว่าไอ้กะเหรี่ยงเขามีวิถีชีวิตอย่างนี้นะ
การรับฟังความคิดเห็นจากเจ้าของปัญหาโดยตรง ทำให้ผู้เกี่ยวข้องสามารถรับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น จึงเป็นความหวังที่จะเกิดแนวทางแก้ไข ในระดับนโยบายที่สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงได้อย่างแท้จริง ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากนักข่าวพลเมืองปกากยอ จังหวัดเชียงใหม่
การสร้างความเข้าใจในวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง การลดข้อพิพาทในพื้นที่ทำกิน รวมถึงเรื่องของการรับสัญชาติไทย ทั้งหมดคือเป้าหมายของมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ สาม สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายใหญ่ คือการให้กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงสามารถดำรงชีวิตได้ตามอัตลักษณ์อย่างแท้จริง คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทย พี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ